มาไว้มาไว้
อิหยัง
เอาไว้มาไว้
เทื่อหน้าซื้อไม้กวาดมาให้เด้อเบิ่งแหน่ไม้กวาด
เออได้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 
อ้าวเป็นหยังบัดนี่
ใช่ใช่ตู้ก้อนซื้อมาให้ดอก
เออเวลาหน่อยคนหลังมาแล้วสายา11
มันหยัง
12ดอก
เอ้ยเนาะ
บ่ได้ธรรมดาได้สายาเอื้อยละหน่อยนี่นะ
บ่ได้ธรรมดาได้ของข่อยเนี่ยเอ้ย
เป็นตาย่านเนาะ
เบิ่งแหน่ข่อย
ย่านจนอันตู้ก้อนลบ
เออ
จนทุกก้อนบ่กล้ามาหาบ่
โหดแท้
อืม
สายาเพิ่นหลายเด้จ้ะ
เด้อหน้าตาเด้อ พี่น้องปองปาย
เอาเลยเอาเลยสบายสบาย
กวดแล้วจังเว้าเนาะ
โอเคโอเค
บ่าวอันบ่าวคำไพ่บ่มา
ดึกทุกคน
ใช่
อยู่คนเนาะ
เอ้ยมามา
ให้มาหาตู้ก้อนมาหา
บ่าวคำไพ่
นี่ดูตู้ก้อนก่อน
ตะกี้ว่าประตูก้อนนะ
สบายดีเด้อสารหน่อยเด้อสบายดีเด้อสบายดี
ฮะ ตะกี้ว่าประตูก้อนมาหา
โดยสบายดี
สบายดีสาระน้อย
เบิ่งแน่หุ่นนี่สมูนี่ก็ถ่ายบ่
โอ้ยคน
พอดีกอดอุ่น
กอดอุ่นติ
แม่น
คือบ่ได้คู่ได้คิงนำเขาเนาะ
กำลังกอดอุ่น
คือมีผู้มากอดในเนาะเห็นว่ากันได้
คือบ่มีผู้มากอดนะเนาะหนาวเลยเด้
เนาะแม่นความ
ได้ผมกาคนได้เนาะ
อ้าว
เอ้ยละน้อย FC ว่าอันคือบ่เอาอันสาวละน้อยไปใส่กับตุกก้อนว่าอันสาวละน้อยสายา11 12หลอกว่ะ ตุกก้อนก็7
ใครสิ
8 หลอกว่ะ
แม่นแม่นว่า 11 12พอใครได้อันโตอันอยากเบิ่งกันทุกแบบทุกฮู้นี่ก็พอแล้วเนาะ
หลายคนหูหน้าบ่ฮู้ใจ
เนาะ
แม่นแม่น
บ่เคยไปเจอกันจักเทื่อ
เออหนาหูในใจบ่ฮู้ใจ
อืม
อัน
อืม
ก็บ่รู้จัก
แม่นแม่น
เอาไปจ้างเนาะเคยเว้าเล่นเว้าหัวกับเพิ่นซื่อๆเว้าหยอกซื่อๆ
แม่
FC แต่ละคนก็เดือดร้อนสิตายบางคนก็ทักเข้ามาว่าข่อยไปหาตู้ก้อนไปหาตอนใดข่อยเราอยู่เฮือนข่อยนอนกินข้าวก็ถึกด่าข่อยว่าเวียกงานบ่มี
น
ตั้งบ่ได้เรื่องตั้งบ่ได้เบิ่งคลิปเบิ่งหยังเนาะ
เนาะ ตั้งบ่ได้เรื่องอะไรตั้งบ่ได้มีตา
อืมเอาละคักโลด
คันมีตาก็ใช่สิเว้าข่อยข่อยโลดโลกหญ้าเสียหญ้าเอ้า
เพิ่น FC ก็เลย อืม อืม
ก็อย่าได้เดือน8เดือน9ก็อย่าแล้วมันมาเนาะมาบัดเห็นในเฮือนในชานมันหกหูหกตามันบ่มีผู้เฮ็ดผู้สร้าง
อืม
เนาะเอ้ยละน้อย
อนามัยเฮือนชานไปแต่5เดือนอีก
มาอนามัยเฮือนซานบัดขึ้นมาแต่งข้าวให้อีพ่อกินแล้วพอมาจับโทรศัพท์ด่าไปสุดไปสุดแต่งแต่งแต่งเข้ามา
เออ
FC ชุมเจ้านะจัก FC ไผบ่รู้จักอันที่เขาติดตามนะข่อยว่าบ่มีตาบ่ข่อยว่านั่นแหละ
เอาเลย โหดแท้
เว้าข่อยไปหาตู้ก่อนไปหาเราแนวนั้นแนวนี้อ้าวข่อยว่าคันบ่มีตาแล้วก็อย่าเว้าข่อยว่า
อืม อืม
เออ
เนาะ
อันเอียงเว้าซำนี้ก็ให้
มีตาอยู่
แล้วมัน
มีตาแต่ตาบ่ได้เบิ่งเอ้ยละน้อย
บ่แม่นบ่ได้มีความบ่ได้มีมูลความจริง
ฮะ บ่
ต้องทักมาถามก่อนเจ้าเปิดใจนั่นนั่นนี่เจ้าไปหาผู้นั้นผู้นี้บ่ข่อยกินข้าวอยู่เฮือนข่อยนอนอยู่
เนาะ
อืม
มาเมื่อยๆมาเว้าอยู่ข่อยด่าซะข่อยว่า
เออ
ข่อย
สมซะเนาะ
อ้าวสมนะ
<laughs> บ่เบิ่งหน้าเบิ่งหลังเนาะเอาซะสมซะ
อยู่ดีกินบ่แซ่บผู้นั้นก็ได้ ผู้นั้นก็อยู่ดีกินบ่แซ่บมาให้ไม้
นั่นแหละอืม
ข่อยบอกบ่มีตาบ่ข่อย
ด่าซะ
อืมเจอมื้อนั้นล่ะถูกแล้ว
ว่า
เนาะเอ้ยละน้อย
คันมีตาก็เบิ่งซะก่อนว่าเขาทำคอนเทนต์บ่เขาเฮ็ดหยัง
อืม
อืมแม่น
เนาะแม่น
มันเป็นคลิปอยู่เนาะบ่แม่นรูปภาพเนาะมันเป็นคลิปอยู่
คนเฮา มันเป็นคลิปเขาอยากตัดต่อข่อยอยากนอนอยู่บ่อนนอนหรือว่าเขาอยากนั่งอยู่เขาอยากมาตัดต่อร่วมกันมาคู่กันก็สิเป็นหยังแม่นบ่
อืม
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 แม่น
แม่นแม่นเอ้ยละน้อย
เจ้าพอบ่ได้มีตาเบิ่งเพราะว่าเอาข่อยไปหาตู้ก่อนเอาไปตอนใดว่าเฮือนเราข่อยยังบ่ได้เคยเห็น
บึก
คันเจ้าบ่มักตู้ก้อนเจ้าสิโทรหาเราบ่เอาโทรกับโทรศัพท์เบาเซิร์ชข่อยว่า
อืม
เขายั่วใส่เขาอยากให้คุยอยากให้ล่มว่าเล่าหันสิมักข่อยแท้บ่
เออ
อืม
เล่าน่ะสิเอาข่อยบ่ขนาดว่า แค่บ่แม่นโทรศัพท์ข่อยโทรศัพท์ของคนอื่นหั้นนะ
อืม
คุยซื่อๆข่อยก็ยังมีความผิด
อืม
FC ชุมเจ้ายังมาเว้าใส่ข่อย
โหดแท้ FC เฮ็ดหน้าเราเด้เนาะเป็นอะไรเนาะ
ข่อยอยากเห็นหน้าเด้แบบใด
อืมบ่ได้เห็นหน้าตาเพิ่นบ่
บ่ใส่แว่น
โอ
ใส่แว่น
โอ้เจ็บ
้เซเว่น
เรากันแตกจังเนาะ
จังว่าจะกันเพียงพี่จัง
กันแตกกันใส่แว่นเนี่ย
บ่ตาบอดก็ตาเดียวข่อยว่า
เออ
มาบ่หลายจัดแจงเฮานี่มันสิอันนั้นหมดแล้วนี่
ฮะ
ซื้อตามมาสู่กิน
ซื้อ
อืม
เลยนะ
ตำมาสู่กินนี่
แม่นๆ
จัดตำก่อนนั่ง
มากินน้ำกันนี่กินให้มันอ้วนเบิ่งแน่หุ่นในสมูนี่
ใช่แล้ว
ยันบ่กินให้จ่อยอะนะ
พอแล้วกินให้จ่อยยังกินให้อ้วนให้พี่กินให้มันใหญ่ขึ้น
อันน่ะ เฮาตอนนี้เนาะตอนทันได้กินตำนี่เอื้อน้อยยังว่าซำนี้เนาะถ้ากินเผ็ดแล้วเฮ้ยจิกลัว
เฮ็ดเด้เนาะ
เจ้าจะบ่ให้ข่อยสูนบ่
อืม
แม่นแม่น
ลกหญ้าเมื่อยๆเสียหญ้าเมื่อยๆไปอาบน้ำมาแล้วเรียบร้อยมาแต่งข้าวให้พ่อกินแล้วเรียบร้อยเพราะว่าอันพวกหนุ่มๆเพิ่นหาแล้วอันที่โสดหาแล้วเพิ่นบ่มีผู้เอาหาแล้วว่า
เอาโลดนะ อืม อืม
อืม เนาะ
คันว่าข่อยบ่มีผู้เอานี่บ่แปลก
เนาะเจ็บหลายเติบเดี๋ยวนี้นะ อืม
เนาะเวลาหน่อย
เพราะว่าเขาย่านข่อยด่าเก่ง
เออแม่นแม่น
ปากประแดก
อืม
แม่นแม่น
ข่อยน่ะใจดีแต่ คันข่อยบ่มีความผิดแล้วข่อยด่าแล้วดอกข่อยบ่ได้สอได้
เอาโลดนะ
เฮาบ่ได้ผิด
เนาะเฮาบ่ผิดเนาะ
คือเฮาดีนี่เฮาดีเต็มร้อยถ้าบ่ผิดเฮาสิเว้าให้อีหยังแม่นบ่บางเทื่อมา
อืม
แม่น
ใส่เป็นสุดเป็นสุดเป็นสุดโยกข่อยแดกเขาอยู่เฮือนข่อยไปสิมาใส่ข่อยเป็นสุดเจ้าบ่ได้มีตาบ่แต่ตีตาเบิ่งนะแม่ข่อยก็บอกว่า
อืม อย่าไปยอมเขานะใส่ขึ้นรถ
บ่ได้เพิ่นยอมข่อย
แหน่
ข่อยก็เอ้ยข่อยก็เบิ่งคลิปเนาะข่อยจนกินข้าวบ่แซ่บกินข้าวกับมาม่าจากแดกกับจังกะแดก
<laughs>
มันสิสอหยังกับข่อยข่อยสิจำแจ่วปลาแดกอยู่เฮือนข่อยก็อย่าแล้วข่อยบ่ได้ไปสร้างความเดือดร้อนให้ไผ
อืม เนาะ
เนาะเวลาหน่อย
ข่อยอยากให้ใดหลายคนได้ทักมาหาข่อยนะบ่ได้
ป๊
อืม
แม่นว่าผู้เดียวว่าข่อยไปหาตู้ก่อนเพราะว่า
า
เนาะ
จุมเจ้าบ่มีตาบ่
ว้า
เบิ่งคลิปหน่อยเด้อก่อนสิเว้าสิทักถามมันเนาะเบิ่งคลิปก่อน
อ้าว
เห็นรูปหน้าปกแล้วว่าเนาะยัง
มีแต่รูปหน้าปก
อืม เบิ่งคลิปก่อนเด้อ FC ก็ได้เห็นว่าก็ได้
ถ้าสมมุติว่าแก้ผ้าอยู่หั้นเด้ซะมันก็อันเอามีซะอันทำ อีหยังคอนเทนต์บ่หรือว่าทำแบบว่าอยากให้หมู่เขาเบิ่งเขาชมผัดสิบ่เว้าข่อยไปนอนกับตู้ก้อนบ่
อืม
ข่อยว่าเว้าก็จังว่าบ่ได้มืนตา
เนาะ FC ก็เบิ่งคลิปเบิ่งหยังก่อนนะจิ้มเข้าเบิ่งก่อน
เอา
บ่แม่นบางคนก็เลื่อนผ่านซื่อๆก็ยังแบบว่าเออ
เอ อ จิ้มเข้าไปแล้วเห็นเอ้แล้วนั่งกับตู้ก้อนก่อนจึงว่าไปหา
แม่น
เอาไปเอามาข่อยนั่งบ่เห็นบ่เฮือนครัวข่อยหรือว่าสิให้เอามาหนึ่งอีห้างเอาไปบ่
นั่งอยู่เฮือนนี่
โอ้โหดกระขาดหาบ่มา
เอาจัดแจงจัดแจง
บ่รู้
ย่านสงสัยเพิ่นเห็นหน้าปกคลิปแหละคิดว่าแม่นอีหลี
อืม
เข้าไปคอมเมนต์เลยนะบ่เบิ่งคลิปเบิ่งหยังนะ
ย่านบ่ได้เบิ่งคลิปซ้ำว่าซี่
ก็เว้าให้ข่อย ข่อยดูคลิปข่อยเบิ่งคลิปจนข่อยกินข้าวบ่ลงจนข่อยนอนบ่หลับอ้าวสุเจ้าสิตายบ่ข่อยว่า อ้าว
เนาะบ่ได้เด้
ถ้าเบิ่งคลิปนี่ก็รู้จักแหละเฮาไปหรือบ่ไปเนาะ
เฮาบ่ได้รู้หยังฉันโทรหาตู้ก้อนหยังเจ้ามักบ่เจ้าสิไปเอาบ่
อืม
อืม
ตู้ก้อนบ่ได้มีหยังได้ตู้ก้อนหลายลูกหลายเมียแล้วข่อยบอกว่ามีแต่ข่อยข่อยก็สิเอาคัน
อืม
อืม
ข่อยมัก
อืม
เนาะเวลาหน่อยแม่นเด้อเวลาหน่อยเอ้ย
เว้าไปจังแต่ว่าเรามีงัวมีควายมีสมบัติมีเงินให้บ่หรือว่าบ่มีเงินซื้อเบียร์ให้กินข่อยซื้อไปให้กินคันข่อย
อืม
อืม
แม่น
มักข่อยบ่ได้ซ้อ
อืม
แม่นแม่นแม่น
เนาะ แม่นความเอื้อยน้อยเอ้ย
สิ เรามีแต่อีหยังกะข่อยก็เอาคันข่อยมักข่อยว่า
แล้วค่อยมักเนาะแม่น
เนาะ
แนวนี้เออ
แล้วเออถึกแล้วถึกแล้ว
แม่นอีหลีละน้อยเอ้ย
แค่อันนี้เนาะเฮาบ่ได้ติผู้เฒ่าผู้หนุ่มผู้อันเล็กน้อยผู้หูหนวกตาบอด คือเฮาเป็นคนโสดเฮาเว้านำเบิดเฮาบ่ได้อัน
อืม
สกุลลุนชาติบ่หรือว่าเฮาเออ เจ้าถูกข่อยบ่เว้านำเจ้ามีเงินข่อยจังเว้านำ เขาก็คนบ่แม่นควาย
อืม
แม่นเอื้อยละน้อย
เฮาก็เว้านำเบิดทุกคน แต่ว่าเฮาสิฮักหรือบ่ฮักเฮาก็สถานหนึ่ง
อืม
เออ
อืม
ว่าเฮาสิเอาหรือบ่เฮาเฮาบ่เอาแม่นบ่
แม่น
ใหญ่
อืม
ความเอื้อย
ปานนี้เนาะ
ข่อยอ้าวเฮาก็ใหญ่ปานนี้เฮาก็เคยมีลูกมีผัวแหละเคยผ่านการแต่งงานแล้วบ่แม่นว่าผู้สาวโสดบ่แม่นว่า
ละน้อยเอ้ย เนาะ
อืม
ยังบ่ได้เคยพ้ออีหยังหั้นนะ
อืม
โดย
เออ คือเฮาบอกเลยเด้ การที่ว่าเฮาถ่ายคลิปลงไป ผู้ใดอันอยากติดตามเฮาผู้ใดอยากเบิ่งก็เบิ่งผู้ใดบ่อยากเบิ่งก็เลื่อนผ่านติเอาโทรศัพท์เจ้าสิมาบังคับบ่
อืมแม่น อืมถูกต้อง
ข่อยบอกว่าห้ามผ้าห้ามพ้นห้ามได้บ่
อืม
ห้ามหมาบ่ได้ให้เห่าเจ้าห้ามได้บ่ย่างไปตามทางหมาบ่ให้เห่าหั้นนะบ่ให้หมาเห่าเจ้าห้ามได้บ่
เนาะ
คันไล่มันให้ครบซ้ำติติ
ข่อยยังห้ามบ่ได้เออ
คันไล่ให้ครบซ้ำคันไล่บ่ติ
รู้
เนาะ
ข่อยอยากให้ได้
อืม
แม่น
ให้แล้วนะ
เออ บ่ข่อยด่านี่เป็นสุดเป็นสุดแล้วได้เออ
อืม
เอ้าเจ้าพอใจเบิ่งข่อยเจ้าก็เบิ่งเจ้าบ่พอใจเจ้าก็เลื่อนผ่านที่โทรศัพท์เจ้ามันสิเกี่ยวหยังเออ
อืม คนเบิ่งก็แม่นแต่มีผู้เดียวดอก เนาะ
เออแม่นแม่นแม่น
นั่นแหละ
เนาะเอื้อย
แม่นแม่น
เออคันบ่มักตู้ก้อนสิเอาโทรศัพท์โทรหาแล้วหยังเจ้าบ่ได้เมินตาเบิ่งบ่ว่าโทรศัพท์ข่อยอยู่นี่
ละน้อย เนาะ
ข่อยบ่ได้เห็นเอาโทรศัพท์ข่อยโทรข่อยก็บ่ได้เป็นเพื่อนกับตู้ก้อนอีก แค่
อืม
โดย
เบาเฉิดเราโทรไปแล้วก็อ้าวยั่วใส่ว่าอ้าวอันสาวละน้อยนี่โสดตู้ก้อนสิมักบ่แล้วตู้ก้อนแล้วยังปฏิเสธบ่บ่เอาลาวว่าฮะ
อืม
เนาะ
เบิดจำนั่นแหละตู้ก้อนบ่เอาซุมเจ้าสิเอาที่ข่อยจะถาม ตู้ก้อนยังบ่เอาข่อย
เนาะ คิดดูแต่ก่อนยังปฏิเสธบ่
เออ ตู้ก้อนยังปฏิเสธและสิมีผู้ใดมาหักข่อยมาจากได้ข่อยเป็นเมีย
เนาะ
เออแม่น
บ่มีก็บ่เอาตัวคันบ่ได้คนดี
เออ
โอ้แนวมันแหละ
เนาะแม่น
เนาะ
เอาไปตายพี่ซะ
ความเอื้อยละน้อยเอ้ย
อืมหาเอาคนดี
เอาผัวไปแล้วผัดกินข้าวกับน้ำตาสิเอาไปเฮ็ดหยัง
แม่น
โอ้ย
ผัว
เอา
เอา
เนาะ
ไปจัง
มาแล้วบั่นทอนจิตใจ
อืม
แม่นเอื้อยละน้อยเอ้ย
อยู่ซื่อๆเฮาก็บ่ตายดอกให้มันแห้งเข้าแห้งเข้าโลดคันมันสิแห้งกัน
โอ้ย เนาะ
น้ำทางหลังยังมีอยู่นะน้อยจะไปง้อทางหลังมีอยู่แห่งดอก
อหลีเลย เจ้าเบิ่งแน่ขนาดว่าข่อยบ่มีผัวความอ้วนของข่อยนี่
คันมีผัวซำใด
อ้วนส่ำใดคือว่าข่อยสมบูรณ์เบิดทุกแบบ ตาข่อยก็มีสองตาแข้งขายังมือตีนขบ
แม่นแล้วนะ
เออ เจ้าอย่าให้ข่อยสูน
เวลาอยากให้ห้ามบ่ได้เวลาอยากให้นี่
เจ้า อ้าวข่อยบอกว่าห้ามฟ้าห้ามพ้นบ่ได้ห้ามลมห้ามแรงบ่ได้
แม่นแน่นอน อืม
เนาะ
ห้ามม้าบ่ให้เห่าบ่
คน
อืม
ได้ได้
คนที่เขามาเว่าสาระน้อยนี่คิดผิดที่สุดเลยคือคิดผิด
คิดผิดหยังผิดที่ว่า
ข่อยด่าแต่คืนนี่พุ่น
เว้าโดยที่บ่เบิ่งคลิปเนาะ
เออข่อยบอกว่าจุมเจ้าบ่มี
อ๋อ
อืม
ตาบ่หรือว่า
เว้าไปบ่เบิ่ง
เอื้อยละน้อย
เฒ่า
ถูกไดฮ้วย
ด่าไปเรียบร้อย
เออ ข่อยด่าเรียบร้อย
อืม
หับได้ก็หับหับบ่ได้ก็อย่าข่อยว่านี่ข่อยบ่ได้เดือดร้อนหม่องใด
อืม
แม่นความ
เนาะ
เอ้าข่อยสิเดือดร้อนหยังข่อยบ่ได้เดือดร้อนเด้
อืม
แม่นความเอื้อยละน้อยเอ้ย
เอาไปเอามาเจ้าถ่ายคลิปเฮฮาม่วนซื่นกับพิษเพิ่นเพิ่นสิตายเพิ่น
อืม
เนาะ
กินข้าวบ่ได้นอนบ่หลับ
เฮ็ดไปแล้วเป็นหัวเขาเนาะ
อ่าข่อยว่า
โอ้ยเมื่อยเลยเนาะ
ข่อยบอกว่าอย่าเว้าว่าอันหนุ่มร้อยเอ็ดหนักจุมเจ้าแฮ่งหนักกว่าหนุ่มร้อยเอ็ด เออ เราดีได้บ่ดีแต่ว่ายังมีเมียอยู่หั่นแหละ
อืม
โดย
เนาะ
เออ
นี่แหละคนบางคนเราก็ดีอย่างเสียอย่างหั้นแหละบางคนก็ได้
นั่นแหละ คนเฮาก็ดีอย่างเสียอย่าง
อืม
แต่ก็เฮาก็บ่ได้งามดอกไปเว้าซื่อๆเฮาบ่ได้หน้าตาดีดอกเฮาก็ชำบ้านชำเมืองนี่แหล้วทิ่มข้าวให้มาก็มาก็กินอยู่
อืม เออแน่นอน
ไปวัดไปว่าก็ได้อยู่
อืม
เออ
เนาะ
บ่ได้ฮ้อนออกรนดอกเนาะไปวัดก็เนาะเห็นว่าก็ได้
แต่เฮ็ดได้ บ่ได้ออกฮ้อนออกรนแม่นเฮาบ่มีเงินแม่นแล้วเฮาบ่มีเงินแล้วเฮาบ่ได้ไปหาแม่นบ่
แม่นแหละเออคันบ่หาก็บ่มีแหละ
เออคันเฮาไปหาเฮาก็มีเออ
อืม
ดิ้นรนหยังทุกมื้อนี่ดิ้นรนเพื่อปากเพื่อท้อง บ่ให้ข่อยสูนแต่คืนนี่ข่อยว่าคันเขามาถ่ายคลิปก็เออเดี๋ยวนี้ถ้าเอฟอันมีหยังเพิ่นเว้า YouTube นะมาเฮือนทุกมื้อทุกมื้อนะอ้าวแนวคนโสดข่อยบอกว่า อ้าวก็ข่อยมีผัวไปสิมาหาเป็นบ้า
เนาะ
เนาะ
ติ
ผิดทุกอย่างเนาะสาร
ผิดอีกเลย
ผิดทุก
น้อยเนาะ
YouTube มาผิดอีกเลย
อย่าง จุมเจ้ามาทุกมื้อข่อยก็ผิด
เอาเลย
เนาะ
อันโทรศัพท์เบาเสิร์ชข่อยคุยกับตู้ก้อนก็ยังผิด
อืม
ว่าข่อยไปหาตู้ก้อน
คือบ่ถามแล้วแหน่เจ้ารู้จักกับข้อยทางใดว่าบ่แม่นญ้อน YouTube ว่าซี้
เออ
อ้าช่างว่าแท้
เจ้าเห็นข่อยในไส
เนาะคนเรานี่ก็โอ้ซี้แหละเนาะ
ข่อยบ่อยากเว้า
คนเฮาก็บ่คือกัน
หลายคนอยู่ทักเข้ามาหาข่อยว่าเออคันว่าไปหาตู้ก้อนแล้วบ่คุยนั่นน่ะนี่เรื่องของเจ้าแล้วแต่เจ้าข่อยบ่ได้ห้าม
อืม อืม
แม่น
ข่อย
อืม
แม่นแม่น
สิห้ามเจ้าเฮ็ดหยัง
แม่น
อืม
อือ คือ ผู้ชายคนใดมีค่าปานนั้นข่อยสิไปหา
แม่น
อืม
เออ คนนั่นแหละมีค่าคนนั่นแหละข่อยสิเอาเฮ็ดผัวคันข่อยไปหาน่ะข่อยสิบอกให้
อืม
แม่นแม่นแม่น
เนาะ
คันข่อยบ่ไปหานั่นแสดงว่าชุมเจ้าน่ะบ่ได้เห็นค่าอ่อนข่อย
อืม
แม่นเนาะเอ้ยละน้อยเนาะ
อ้าว ข่อยมักเขาข่อยจริงใจกับเขาข่อยอยากได้เขาเฮ็ดลูกเฮ็ดผัวข่อยจะไปหาเพราะข่อย
อืม
อืม
บ่อยากได้เฮ็ดลูกเฮ็ดผัวข่อยสิแล่นตายไปจังอยู่เฮือนข่อยก็ได้กินข้าวอยู่แล้วว่า
เนาะ
แม่นแล้วนะ
แม่นได้เอ้ยละน้อย
ข่อยอยากให้ได้ข่อย คันแม่นความจริงน่ะข่อยสิบ่เถียง
อืม
อืม
แต่ถ้าบ่แม่นความจริงหรอกป้าเต้าข่อยชูนน่ะกลัวอีกไผใหม่นะแต่ตอดข่อยมาบ้านนี่ข่อย
เฮ็ดอยากให้คันเฮ็ดอยากให้ตื่มเลยเนาะแตนตอดอีกเนาะ
ป้าเต้าข่อยไปลกหญ้าลกหญ้าผัดพัดปลุกปลุกปลุกผัดอูอูมาแต่อูมาแต่ใส่ตับตับตับตอดข่อยจะตาย บัด บัดมาแรงมั่งก็โดนด่าไปสุดไปสุดโย่ข่อยอยากให้ได้ข่อย
ระบายกับทางแตนไปเลยติ
เออแตนตอดกับปานนั่นยังสิมาเว้าว่าเออ
คิดสภาพใส่ทางแตนแล้วก็มาระบายใส่ผู้นี้เลยเนาะ
อ้าวด่าเป็นสุดเป็นสุดติ
อันนั้นก็จะบุญหัวบ่มีเนาะเข้าช่วงแตนตอดอยู่บ่ถึงได้
อืม
จ้า
เมื่อยน้ำลายเด้อ
ลูกเขาก็ว่าเออเจ้าบ่ได้อยู่ซื่อๆเนาะเมื่ออ้าวมาแล้วเห็นเฮือนหกมันปันจากทางหญ้า
บ่อนอยู่บ่อนเซาเราเนาะเฮ็ดได้ซะ
ให้ได้จะเปิดหูเปิดตาเฮาปลูกนั่นปลูกนี่เฮาก็ง่าย
อืม
อีหยังเอ้ยละน้อยมากระทินเฮือนเจ้าใช่คือหลายแท้น่ะบ่แม่นบ่ในเฮือนเจ้าบ่
มากระทินคนโสดจะได้
อิหยังก็ลก
มันบ่
โซ
เอาเบิด
โอ้
มีคน
เนาะ
เออ
กินเข้าใจบ่มัน
เนาะ
อยู่เออแม่น
โสดคันโสดนะคือมันมีทุกอย่างปลูกทุกอย่างข้อยเป็นคนมักปลูก
แม่น แนมไปนี่ป้าทุกคนได้สิแม่นซาดเนาะ
คือเขาเว้าเออ เอ้า
ลายแฮงอหลี
ปลูกแล้วรวยบ่บ่รวยแต่ข่อยมีทุกอย่างให้กิน
แม่นแม่น
เนาะแม่น
เออ
แม่น
ความเอ้ย
บ่ได้ซื้อหมู
หัวที่ไข่ข่อย
ละน้อย
ว่าซะเนาะอือบ่ได้
บ่ได้อึดเออ
บ่าวสิดัดจะมานะให้มะม่วงจะเอาแล้ว
หมดแล้ว
โอ้ยไปได้เอาเนาะ
เจ้าบ่มายามหมักม่วง
อุ้ยบ่
เดี๋ยวเอ้ยละหน่อยบ่อยู่
เนาะไปสิบาเนาะเออ
เนาะ
คันยามมักม่วงน่ะบ่ได้เว้าเขาเจ้ามาเอาเป็นคุเป็นคุข่อยก็บ่ได้ว่าแนวใดเพราะว่ายามนี้มันยามมักม่วงหลาย
อืม
แต่เก่าหันคันมักม่วงบ่หลายเฮาก็ขายติเฮาก็อยากได้เงินเนาะ
แม่น
แม่นแหล้ว
เนาะแม่นความได้ละหน่อย
แต่อันนี้มันหลายข่อยก็ขายเจ้าก็ขายก็เลยว่าให้พี่ให้น้องกินหั้นนะ
เอา อืมแม่น
อื
แถวอ้อมแอ้มนี่เขาก็บ่กล้ากินดอกเว้นแต่พี่สาวข่อยลูกสาวลูกชายข่อยเอาให้หั้นนะของบ่แม่น
ม
อืม
ของเขาเนาะก็แม่นความเพิ่นคือเฮาอยากได้ของเพิ่นนี่เฮาก็ขอเอาหั้นนะ
แม่นแม่น แม่น
อืม
สิหลายสิหน่อยก็ทั้งเพิ่นเด้
เลยละเนาะ
อันนั้นแหละ
เฮาต้อง
อันนี้คือนั่นนี่แหละเห็นบอกเขาว่าปลูกให้หยังปลูกก็เพิ่นรวยว่ะบ่
อนุญาตก่อน
อืม
รวยแต่ข่อยมีทุกอย่างให้กิน
เนาะ
เพราะว่า
โอ้ สั่งว่าแท้เนาะปลูกเป็นรวยว่ะ
บ่ ข่อยบ่ได้อันขี้คร้านเด้ข่อยดุข่อยก็มีทุกอย่าง
อืม
อืม
แต่ว่าข่อยรวยบ่ข่อยก็บ่ได้รวยแต่ว่าข่อยอยากได้หยังข่อยก็บ่ได้ซื้อในตลาดได้ล่ะข่อยเอาในสวนข่อยเพราะว่า
เนาะ เนาะ
อืม
แม่นความเลยละเนาะ
ข่อยปลูกทุกอย่าง
อืม
อืมแม่น
บ่ให้ข่อยเสียหญ้าแตนตอด แตนตอดแล้วมื้อแลงมายังถึก FC จุมเจ้ามาก็ลุ่มกระนำว่าข่อยไปหาตู้ก้อนข่อยมักตู้ก้อนข่อยสนใจตู้ก้อนข่อยโทรหาตู้ก้อนโอ้
ข้อยย้าน ลาบเลยนะ ข้อยย้านลาบเลยนะผู้นั้นน่ะ
ข่อยด่าเป็นสุดเป็นสุดโทรมาหาข่อยข่อยยังบ่รับข่อยว่าข่อยรับหาสแต็กหยังข่อยว่า
FC ผู้นั้น
เราก็เป็นช่างเป็นเนาะเราก็ช่างเป็นเนาะ
คือเว้าบ่ม่วน
หรือว่าลาวแอบหักจะอยู่ประจักษ์คนนั้น FC
แม่นมาจากเอ้ยละหน่อย
สงสัย
บ่
แอบหัก
10สิมัก20สิมักก็ให้มีเหตุผลซะเนาะ
10สิมัก20สิมักก็ให้ถามข่อยก่อนว่ามื้อนี้เจ้าไปไส
อืมนั่นน่ะก็ได้คนมักกันเนาะ
เจ้าไปหาตู้ก้อนอหลีบ่ข่อยเบิ่งคลิปเจ้าแล้วข่อยอยู่บ่
อืม
อืม
ได้กินบ่เป็นเนาะ
เออ
อืม
แม่
ถึกเดี๋ยวนี้คันถามแนวนี้
ผัดอันนั้นเพราะว่าไปหาตู้ก้อนมันโย ข่อยด่าเราได้ข่อยบ่ได้พังเหตุพังผลได้บาดนี้ข่อยว่าโย มันกล้วยได้แตนตอดข่อยมื้อเช้า <laughs> ตามข่อยอิหยังตอดแตนตอดตอนใดก็พึ่งตอดเขาก็บอกว่าเอ้า
เอาเลย
แล้วสรุปว่าแตนหรือพึ่งวะเอาก็แตนพึ่งตอด
อืม
แต่สิเฮ็ดได้เนาะ
อืมตัว
เจ้าก็มีมวยของเจ้าจะย่อยนะ
อ้าว
สเต็
สบายอยู่
ข่อยอยากให
ปสเต็ป
มาเจ้าเนาะเออ
้ คือผู้ใดก็อย่าที่มักข่อยบ่หรือว่าที่สนใจข่อยหรือว่าที่คุยกับข่อยเนาะ
เออ
อันมีอีกได้หนุ่มเมืองนอกคนหนึ่งค่ะ
เลย
โดย
เว้าว่าข่อยมีผัวอีก
มีบ่
เอาแล้ว
ไผบัดนี้
มีผัวแล้วก็ยังมาเปิดใจเจ้าบ่ได้มื่นตาบ่ข่อยว่า
เนาะ
อืม
อ้าว
สั่งว่าแท้เอ้ยละหน่อย
บ่ให้ข่อยเว้าข่อยเปิดคลิปอยู่ว่าข่อยโสดข่อยโสดอ่ะเจ้ายอมรับในส่วนที่ว่าข่อยเคยได้กับอันหนุ่มไทยแล้วข่อยอันปิดใจไปแล้วแม่นบ่เขา
อืม
อืม
มาแต่งเอาแล้วแต่ว่าไปแล้วใส่รองเท้าผิดคู่มันก็ไปกันบ่ได้แม่นบ่ไ
อืม
อืม
ปฮอดครึ่งทางก็ต่างคนต่างไปแม่นบ่
แม่น
อืม
อืม
บางเทื่อเฮาบ่ดีเขาดีหั้นเด้
แม่
เนาะ
เขาบ่อยากได้เฮาหรือว่า
แม่นเลยละหน่อย
เฮาบ่ดีเขาดีบ่แนวใดก็แล้วแต่นะบ่รู้จักนะ
อืม
อืม
ก็แล้วแต่เลิกก็คือเลิกจบก็คือจบ
ชอบนะ
แม่
แต่คือเขาเข้ามาในชีวิตก็ช่างเขาเนาะ
แม่นความเลยละหน่อยแม่น
อืม
คืออยู่กันบ่ได้มันก็ต่างคนต่างไปไผสิไป
ความ
อืม
ทนบ่แม่นข่วย
เออนะ
อืมโห
ทุกคนมันก็มีเหตุผลเนาะในการที่เลิกลากันเนาะ
เว้าอีกก็ถูกอีกเลยละหน่อย
แม่นการที่ว่าเฮามักกันอันนี้ก็ส่วนของคนสองคนบ่แม่นสิ
แม่น
อืม
คนอื่น
โดย
การที่เฮาเลิกกันเฮาก็ต้องมีเหตุผลแม่นบ่เลิกกัน
แม่นแม่นมีเหตุผล
บ่แม่นสิว่าเออแม่นแหละได้เงินเขาแล้วเลิก
อืม
เจ้ามาลองเป็นข้อย
คิดแต่แนวนั้นเนาะ
เออ ว่าเจ้าสิพ้อหยังแหน่
อืม
<coughs>
เรื่องนี้บ่ถือกับไผบ่ฮู้นะ
การที่ เออ การที่ไปอยู่กับเขา ดีแต่เอื้อยน้องเขาอะ
อืม
แต่ผัวเฮานี่มันให้ความอบอุ่นบ่บ่แม่นว่านอนนำกันได้ความอบอุ่นแม่นบ่
แม่น
ความอบอุ่นก็ความอบอุ่นอย่างอื่นแม่นสิว่าเอออาศัยนอนนำกันแล้วมีความอบอุ่นเรื่องนอนนำกันนี่มันก็นอนทุกมื้ออยู่แล้วผู้ชายตราบใดมันยังมีลมหายใจ
โดย เนาะ
แม่
มันบ่ตาย
แนวแหละ ผัวเมีย
แม่
เออคันมันตายมันสินอนได้บ่
เนาะ เนาะ
เมีย
แม่นนั่นแหละ
เอ้ยดาหน่อย
บ่
บ่ตายนอนเลยตายนอนบ่ติงบ่ตายบ่
เออเออ บ่แม่นว่าเออมันหลายกรณีที่เฮาเลิกกันญ้อนสาเหตุหยัง
คนละตายเนาะ อืม
ถ้าอยากรู้แล้วทักไปถามเราเองโลดว่า
แม่น
อืม
เจ้าเลิกญ้อนหยังเขาหนีปะเจ้าบ่หรือว่าเจ้าบ่ดีเขาจั่งเลิก
อืม
เนาะ
หรือว่าเขารับบ่ได้ที่ให้เจ้าปรับปรุงแล้วเจ้าบ่ยอมปรับปรุง
อืม
อืม
คนเฮามันเฒ่าแหละต่างคนต่างเฒ่า
แม่น
สิมาให้สอนกันหยังบ่แม่นเด็กน้อย
แม่นเอ้ยดาหน่อย
อืมแม่นแล้วนะ
ถึกแล้วเอ้ยดาหน่อยถึกแล้ว
เออ
เป็นการที่เราออกมา
แล้ว อืม
อ่ะ
จากชีวิตเลยกะ
การที่ว่าอะ ถ้าว่าเฮาบ่ดีก็บ่ต้องเอาบ่ต้องมัก
อืม
แม่
เออถ้าเขาดีผู้ใดมักก็ไปเอาได้ไหม
แม่
อืม
อ้าวข้อยเลิกแล้วข้อยบ่ได้หวงข้อยบ่ได้ห้ามได้
แม่นแหละเนาะบ่แม่นของเราแหละ
เออ เออมันบ่แม่นของเฮาคือเลิกกันแล้วคือจบกันแหละมันบ่
อืม
แม่
ได้คือเมียเราได้
อืม
คือเราเลิกแล้วเราปะแล้วแม่นบ่
โดย
แต่ตะกี้เราบ่ได้ปะเราหนีเมียมาแต่งงานแม่นบ่
แม่น
พอมาเอาแล้วบัดนี้หันเมียเราบ่ยอมเลิกเด้เมียเราบ่ยอมเลิกยอมด่าก็ด่าเอ้ยอีลาวจังซั่นอีลาวจังซี่
อืม สารพัดด่าแม่นบ่
อย่าเอออย่าแย่งผัวเขาแบบนั้นแย่งผัวเขาแบบนี้อีพ่อแม่ไม่สั่งสอนแบบนี้มึงเป็นไผมึงคือบ่เขียนใส่หน้าผากผัวมึงไว้ว่ามันมีเมีย
อืม อืม อืม
อืมแม่นอยู่เอาบ่ฮู้เนาะ
เออเนาะ แนวเขาเว้าว่าเขาโสดเขาเลิกกันกับเมีย4-5 ปีแล้ว
อืม
เออเขาฮักเฮาเขาส่งเงินส่งคำให้เฮาได้เขามาแต่งมาขอเฮาได้ก็บ่ได้
แม่นความเอ้ยดาหน่อย
อืม
หมายความว่าเขาสิฮักเฮาสมกับเขาอยากได้เฮาแม่นบ่
อืม
อืม
แม่นแม่นแม่น
เอาไปแล้วข่มเหงมาตอนได้อยู่ได้ข้อยถาม
แม่นแม่นแม่น
แม่นแม่น
อย่าเว้าแต่คนหมาก็ยังอยู่บ่ได้
เนาะ
อืม
โยไป
ถึกแล้วเอ้ย
เออ
เอาไปตีไปตีมันก็บ่อยู่
ดาหน่อย
เออ
เหมือนกันน่ะหมาก็เนาะ
เอาไปข่มเหงเชิญเลย
อ่า
อืม
ขนาดหมาบ่มีเจ้าของมันยังอยู่บ่ได้
อืม
แต่อันนี้ก็อย่ามัน
เนาะ
ดีแล้วอันมันจบกันแล้วจบก็คือจบ
อืม
ผ่านเข้ามาในชีวิตเฮาก็ถือว่าเป็นบทเรียนแม่นบ่
แม่นแม่นแม่น
โดย
แม่น
คือคนที่เข้ามาเออมาอยู่กับข่อยแหมข่อยให้เงินเท่านั้นเท่านี้มาเป็นแม่บ้านมาเป็นเมียนั่นนั่นนี่บ่ให้กินแอลกอฮอล์กินน้ำมนต์บ่
<laughs>
มื้อน่ะข่อยไปร้านอาหารหั้นเด้ข่อยไปกับน้องสาวข่อย
โดย เออ
ผัดจัก น้ำอิหยังแหละเหลืองๆน่ะข่อยบ่รู้จัก
บ่รู้
ของแนวข่อยบ้านนอกเนาะข่อยบ่เคยอันออกงานข่อยบ่เคยไปร้านอาหาร
น้ำส้มบ่น้ำส้มบ่แม่นบ่
อืม
บ่ <laughs> ข่อยก็สิเว้ามันเป็นแก้วเล็กซะดอก
เออเออโดยโดยแม่นเลย
บ่มันเป็นแก้วนะแต่มันมีคืออัน
อืม
มันเป็นพวงผลไม้อะนะแต่มันเป็นน้ำเหลืองๆหั้นน่ะมันเทออกมามันคืออันสปอนเซอร์นี่นะแต่มันบ่แม่นมันคือน้ำเบียร์นี่นะแต่มันบ่แม่น
แต่มันบ่แม่นเบียร์
มันบ่แม่นเบียร์
น้ำสีเหลือง
เออมันเป็นแก้วอัน
น้ำหมากไม้
ขวดซำขวดสติงนี่นะแต่มันเป็นแก้วซำสปอนเซอร์นี่นะ
เออ
อืม
เออ
บ่รู้สั่งมาสองขวดแล้วมากิน
กินแล้วเป็นจั่งใด
อ๋อแบบนั้น Amazon หั่นแหละสิเจ้า
เอาก็ในร้านบ่อนเก่าเด้จุมข่อยไปกินอาหารรสชาติก็ออกหวานๆส้มๆแต่
กิน แล้วกินไปได้รสชาติ อืม
เราเมาบ่
ผู้บ่าวบ่ผู้บ่าวไทยเพิ่นโทรมาว่าเธอกินแอลกอฮอล์แล้วบ่ให้กินแอลกอฮอล์กินน้ำมนต์บ่
เออ
อืม
เออบ่แม่นมันเป็นน้ำหมกไหม้
มันเป็นน้ำหมักไม้คือเฮาบ่ได้สั่งเหล้าสั่งเบียร์มากินแต่เฮาสั่งตำมากินแต่มันเป็นน้ำหักไม้มันเป็นน้ำหมักไม้แต่
แม่น แม่นเป็นน้ำหมกไหม้นะคะเป็นน้ำหมกไหม้อันนั้นน่ะ ถ้าเมื่อเฮ็ดอยู่ในอเมซอนนั่นเด้
เห็นอยู่เห็นอยู่เห็นอยู่ครับ
นี่แหละคัน
แต่เพิ่นอยากเห็นหน้าข่อย
มันอยู่ไกลกันก็ซี้แหละ
เพิ่นทักมาอยากเห็นหน้าข่อยเปิดกล้องเนาะเฮาประจำ18เพิ่นเพิ่น65อ้าวเบิ่งก็เบิ่งแหละ
หยังกะ อืม อืม
ปะจีอีหยังข้อยก็ว่าเนาะ สัมพี่เอาได้บ่คุยได้บ่เอาก็คุยกันไปก่อนเนาะ
อืม
อืม
ไผสิกินข้าวคำเดียวแล้วอิ่มโลด
อืม
แม่นความ
เฮาก็บอกว่าคุยกันไปก่อนสิให้เฮาฮักปุบปับน่ะเป็นไปบ่ได้บ่ได้อยาก
อืม
เนาะ
ได้ผัวตอนนี้ข้อยก็บอก
เนาะเอ้ยละน้อย
อืม
ถ้าคุยกันไปถ้าศึกษากันไปมันก็จะโอเคไปเมื่อหน้าแม่นบ่
แม่นแม่น
แม่น
แม่นอยู่
อืม
ถ้าคนบ่มักก็เลื่อนผ่าน
ผัวก็เอาอยู่เนาะต้องเบิ่งกันก่อนเนาะเออ
ก็คือ
โดยโดยโดย
ที่ผ่านมาเฮาได้ผัวเด้จ้ะมันเป็นตาสิแตกบ่ล่ะมันบ่ได้เป็นตาสิแตก
ผู้ใดอืม
แต่ฉันคือสิบ่เลิกซ้ำคันเป็นตาเนี่ยกะ
โอ้ย ถ้ามันเป็นตาไผสิอยากเลิกแม่นบ่เฮาก็อยากมีครอบครัวที่สมบูรณ์
เป็นตาแล้วสิแตกสิแตกทีเดียวก็ย้าแล้วเนาะ
ก็บ่เป็นหยังเอ้ยละน้อย
แม่นความ
นั่นแหละ
ผัวที่ดีคือผัวใหม่เขาเอิ้นนะ
ผัวที่ดีคือผัวใหม่
แม่น
ถ้าผู้ใด
ผัวใหม่บ่ดีก็หาผัวอีก
ผัวใหม่บ่ดีก็สิหาเรื่อยๆแหล้ว
เออ
เฮ็ดได้ซะ
หาจนกว่าสิพ้อเอาง่ายๆซะ
หาจนกว่าสิพอ
เอา ตรงๆเลยเอ้ยละน้อยบางเทื่อเราอาจสิบ่พ้อคนที่ดีแต่ลางคนเข้ามาวันนี้ดีกว่าเก่าก็มีได้
จัก
แม่นความ
เป็นตาจะแตกหรือบ่ล่ะ
มันก็ต้องมีสักวันหั่นแหละ
ไปๆๆบ่หลายก็โอ๊ยมันสิได้กินอยู่บ่นี่นะ
สิได้กินอยู่บ่ตำเนี่ย
เนาะโอเคเอาอ่ะ
นี่โทรศัพท์ข่อยนี่
อืมเบิ่งเอานี่เออ
ข่อยบ่ได้มีเฟซตู้ก้อนนี่มันหมุนบ่เลยนี่
อืม
เนาะ
หมุนมาแล้วนี่เออซื้อให้ใหม่แหน่
นี่ ใกล้สิบ่ได้คุยแล้ว
ซื้อให้ใหม่ให้เพิ่นเด้อเจ้า
มันจำบ่ได้ละ
เออแม่นๆๆความถ้า
ผู้ใดอยากลมกับเอื้อยหล้าน้อยนะ
FC อยาก อิหยังอยากซื้อโทรศัพท์อันให้ซาละน้อยก็ซื้อเนาะมึงนี่กว่า
อืม
แม่น
มันบางเทื่อมันก็สัมผัสได้บางเทื่อมันก็สัมผัสบ่ได้มื้อวานนี่หาโทรศัพท์บ่าวเสิร์ชโทรไปแล้วก็
เออ อืม
ว่า
ยั่วเพิ่นนะยั่วใส่ตู้ก้อนซื่อติยั่วลิ้นตู้ก้อนซื่อๆ
อัน เหาะใส่ตู้ก้อนว่าตู้ก้อนน่ะสิเอาข่อยบ่
อยากรู้ซื่อๆน่าสิเอาส่ำนั้นแหละ
แล้วตู้ก้อนบอกว่าบ่เอา เบิดเท่านั้นแหละตู้ก้อนบ่เอา
วาสนาเนาะเนาะ
วาสนาข่อยสิได้ผัวนำเขาอยู่บ่
บ่ได้คิดว่าสิให้
ขนาดตุกก่อนยังปฏิเสธซ้ำ
เจ้าโทรตื้อตู้ก้อนนี่ข้อยว่า FC หายแล้ว
บ่แม่นบ่ได้แม่น ก็คุยโทรศัพท์เจ้าหั้นแหล้วเพิ่นว่าข่อยนี่เอาโทรศัพท์โทรหาตู้ก้อน
โอ้
ข่อยสิไปหาตู้ก้อน
เพิ่นเข้าใจว่าเจ้าเอาโทรศัพท์เจ้าเองโทรหา
คิดว่าเอื้อยหล้าน้อยนี่มี
ข่อยบ่ได้มีข่อยบ่ได้
โอ้
อืม
เป็นเพื่อนกันกับตู้ก้อน
โอ้ยแล้วสิมีที่ไหนหากน
แม่นแม่นพี่น้องเอ้
ข่อย
มาแต่ไทยนี่เนาะ
ยเนาะคือเมื่อวาน
สิโทรหาเฮ็ดหยัง
อืมแม่น
นี้ทีมงานเฮามาแล้วก็
ข่อยบ่ได้มีหยังกับตู้ก้อน
เอาโทรศัพท์บ่เสิร์ชนี่เดี๋ยวเป็นผู้คนโทรพี่น้องเอ้ย
ยั่วตู้ก้อนลิ้น
แม่น
เสิร์ชกับตู้ก้อนนี่เป็นเพื่อนกันทาง
เนาะ
Facebook
ยั่วใส่ตู้ก้อนว่าตู้ก้อนนี่สิมักข่อยบ่
เพิ่นเลยโทร ให้เพิ่นล้มกันหั่นนะ
ฝ่ายตุกก่อนก็บ่สนใจอีก
นั่นแหละ บ่ตู้
หือบ่เอา
โอ้ยจะเป็นชาติเอ้ยเนาะบ่เฮาเนาะ
ก้อนว่า เราเบิดเงินหลายล้านแล้วว่ะ
เอ้า
30-40 ล้านแล้วนำผู้หญิงข่อยบ่เอาดอกเจ้าข่อยแฮ่งบ่เอาแล้วว่ะป้า
อืม
เอ้า แฮงคักเบิด
เอาเป็นหยังจังบ่เอาข่อย เจ้างามเจ้ามักตัวงามบ่ข่อยนี่
งามบ่จะเบิ่งเอานี่
ก็งามหั้นแหละเนาะ
งามบ่เนี่ย
เบิ่งเอา
ก็ตีตาเบิ่งเอา
งามเลยเนาะ ก็งามก็
FC มิ่นมาเนาะ
เอาเฮ็ดเมียได้อยู่บ่นี่เบิ่งเอานี่
งามเลยเนาะ
เอาเฮ็ดเมียได้อยู่บ่
ตู้ก้อนบ่เอา
เออบอก FC
งามบ่
กับตู้พายยังโสดอยู่ได้
ข่อยแหน่
อืม
คือมาสั่งว่าได้บัดนี้เนาะ
คือมาสร้างว่าแท้
เอ้าตู้พายเราก็ยังโสดอยู่เพื่อนตู้ก้อนนะ
บ่
เอาโอเคนะเอ้ยละน้อยจัดแจงเครื่องก่อนเนาะเอ้ยละ
เป็นเพื่อนกันละยา
แม่นๆๆๆๆ
น้อยเนาะไปร่วมกันต่อเนาะ
มันลมกันใหม่บัดนะ
บ่ได้ชวนตู้พายมาดินน้ำ
โอเคโอเค